โรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองเปิดตัวหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมอัจฉริยะแบบแผลเล็กเพื่อให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดี นายแพทย์พิชิตกังวลกิจประธานเจ้าหน้าที่บริหารโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองกล่าวว่าการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ทางการแพทย์นอกจากความสะดวกแล้วยังเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาด้วย ด้านนายแพทย์พิชยานาควัชระผู้อำนวยการศูนย์กระดูกและข้อโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองเปิดเผยถึงนวัตกรรมเทคโนโลยีหุ่นยนต์อัจฉริยะเพื่อช่วยในการผ่าตัดเปลี่ยนผิวข้อเข่าเทียมโดยเป็นการผ่าตัดผ่านการควบคุมของทีมศัลยแพทย์กระดูกและข้อที่ชำนาญการทำให้การผ่าตัดตำแหน่งที่เข้าถึงยากมีความตรงจุดมากขึ้นช่วยลดภาวะแทรกซ้อนฟื้นตัวเร็วไม่ต้องเสียเวลาและค่าใช้จ่ายในการทำ ซี ที สแกน ทั้งนี้ข้อเข่าเสื่อมมักพบในคนที่มีอายุเฉลี่ย ห้าสิบ ปีขึ้นไป ขณะที่ปัจจุบันพบในผู้ที่มีอายุน้อย ซึ่งเทคโนโลยีดังกล่าวเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่จะช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น